พี่น้องครับสำหรับในค่ำคืนนี้ผมก็ จะมาหาปลาในคลอง น้ำลดนะครับ ที่เขาปิดเขื่อนกันครับพี่น้อง ให้ดูบรรยากาศนี่ครับดู ตัวเอ็มมีตัวเอ็มด้วยนะ สำหรับในค่ำคืนนี้ผมก็ได้เจอกับเจ้างูก้นขบตัวใหญ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวทำให้ดู ผมจะให้ดูว่า งูก้นขบตัวใหญ่มันจะเป็นยังไงครับ ดูก้นมันนะครับพิษสงอยู่ที่ก้นนะครับ พี่น้องมาดูกัน ดูครับดูนี่นะ ตักใส่แง่งไว้ตักใส่แง่งไว้ ดูกันพี่น้อง ออกมาเนาะ ออกมา ดูก้นเขาก่อนครับ พี่น้องดูก้นดูก้นครับ นะดูก้นเขา ก้นก็จะ มุดดินประมาณนี้นะครับ ก้นกบ สำหรับงูก้นกบก็ไม่อันตรายนะครับ พิษสงก็อยู่ที่หางพี่น้องนะ ดูหางเขาครับ ดูนะ เป็นไง เห็นไหม หางก็จะตั้งเวลามีศัตรูมา ดู ตรงเศษปลายหาง ในส่วนหัวก็ เป็นประมาณนี้ งูก้นขบก็ จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ดูส่วนหางผมก็จะตกใจนิดนึง แข็งหางแข็ง ดู ดู หางก็ทิ่มได้นะครับ หางทิ่มหางทิ่ม เจ็บๆนิดนึงครับ หางแรงหางแรง ดูครับดู ตัวใหญ่อยู่นะหัว ดูก็จะประมาณนี้ผมก็จะปล่อยมัน ไปเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง งูก้นขบนะครับ